กลาง ถนนระหว่าง ถนนนี่ระหว่างปราสาท อยู่ระหว่างปราสาท หรือว่าวังเก่า ที่เชื่อมไปหาดัวโม หรือปราสาทหิน ที่ที่ ที่นั่นเมื่อคืนนี่ล่ะ ที่ถ่ายเมื่อคืนนี่ล่ะ นี่เขาพ่นสีด้วยนี่ เป็นการพ่นสี มีทุกแบบเลยค่ะ เบิดมื้อมื้อนี้บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำเลย เออน้ำได้กินอยู่ แต่ข้าวนี่บ่ทันได้ ได้กินเลยมื้อนี้วันอาทิตย์ถือว่าคนหลาย คนก็มาย่างมาหยังหลาย โรงละครน้อย โรงน้อย อันนี้แฮนด์เมด ประเภทต่างหู อันนี้เข้าแถวกินไอติมได้ตอนนี้ นี่เข้าแถวกินไอติม กระเป๋าแก๊ส ตะกี้ก็ใช้อยู่ดอกใช้ไปใช้มา ใช้บ่ทันพอคราวซ้ำมันลอกก็เลยบ่ใช้อีก มีอยู่สองสามใบล่ะ อยากแจกอยากให้อยู่ล่ะแต่ผู้ใดสิเอาเท่านั้นล่ะ เพราะว่าใช้บ่กี่ครั้ง ครั้งสองครั้ง เสื้อผ้ามันแฟชั่นเนาะ ร้านนี้เป็นร้านเก่า โอ้ เขาปิดถนน เขาปิดเฮ็ดหยังหนอ เขาเฮ็ดถนนใหม่ตัวนี้ โอ้ อืมเฮ็ดถนนใหม่นี่ มาสระว่ายน้ำ เพราะว่าเป็นเส้นทางนี่ ที่ย่างมาก็จะไปเห็นจะเห็นปราสาท ตรงนี้ล่ะ รอบๆนี่ก็จะเห็นป้ายรถเมล์เขารถเมล์บ่ได้วิ่งละ ตรงนี้ ก็สิย่างลวงไปหา วังเก่า
Five percent.